หนึ่งหนึ่งสองสามสามสี่สี่เฮลเลทับบี้ ลาสนุกแล้วสิถึงเวลาสนุกแล้วสิเวลาสนุกแล้วสิถึงเวลาสนุกแล้วสิ อ้าวเทเลทับบี้หายไปไหนแล้วล่ะ 哦。Oh. うフフフフフ。<noise> สวัสดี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 สวีสวัสวัสดีสวัสดีสวัสดีสวัสีสวัสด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 ีสวัสีสวัสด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 สัสดีสวัสดีสวัสดีสวัสดีสสัสดัวัสด ไม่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 ใช่ใช่ใช่ไม่ไม่ไม่ไหนใครแตะนิ้วเท้าแล้วทำขาตึงๆได้ยากไหมจ๊ะเราแตะนิ้วหัวแม่เท้าของเราได้ดีจ้ะเราแตะนิ้วเท้าเราได้อย่างนั้นแหละนี่นได้แล้วเราจะไปเอาบีนแบ็กกันหยิบคนละชิ้นค่ะแคทเธอรีนด้วยนะแคทเธอรีนจ้ะอย่างงั้นแหละ เราฝึกทรงตัวกันด้วยบีนแบ็กเรายกขาแล้วก็ทรงตัวให้ได้นะคะฮะแบบนี้เหรอหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสีทได้แล้วได้แล้วเป็นยังไงจ้าดีมากทำได้จริีไหมมากๆเลยนะวันนี้วันโยคะ <OK> อย่างและโนคิดว่าหนูทำได้ดีจริงๆยองโยคะทำให้เราได้ยืดกล้ามเนื้อแล้วฝึกทรงตัวเราฝึกทำท่า ánh, ต,<ำ>ต่างๆได้แข่และค่ชะชร์ลดอตเอานิ้วเท้าแต่หัวได้แล้วเจ่ยยงเลยนี่นนส่วนลอย <learns> ทำท่าเรือ อย่างนั้นแหละเขาเท้าของเขาไว้เราจับข้าเท้าของเราไหนดูสิครูจะทําได้ไหมอ่ายากจังเลยค่ะหนูทําไม่ได้นะแล้วจ้ายากจังเลยโอ้งั้นมาทําท่าผีเสื้อกันกระดกหัวเข่าขึ้นลงแบบนี้แต่เราอยู่บนพื้นนะใช่แล้วไหนทำให้ครูดูสิจ๊ะเรากระพือปีกเหมือนผีเสื้อพับพับกระพือปีกแบบนี้สิคะดูสิทําได้ไหมฮึ่อพพับพับ ผีเสื้อสวยมากๆเลยดีมากเอาล่ะคะ่ะใครจะมาตรงกลางคะแคทเธอรีนมานอนตรงนี้นะโอเคนะ <c oughs> โอเคดูซิว่าเธอยังหายใจอยู่หรือเปล่าเรารับรู้ว่ากำลังหายใจอยู่เธอหายใจคะ่ะลังของนุขยับขึ้นขยับลง <c oughs> <c oughs> เราม้วนเสือเก็บนั้นเราเรียนยอค้าเสร็จแล้วแล้วบ๊ายบาย ไม่ไม,ไม่สันหัวค่ะไม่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 ใช่ใช่ใช,ใช่ไม่ไม่ไม่ไหนใครแตะนิ้วเท้าแล้วทำขาตึงๆได้ยากไหมจ๊ะเราแตะนิ้วหัวแม่เท้าของเราได้ดีจ้ะเราแตะนิ้วเท้าเราได้อย่างนั้นแหละเฮ้อยอ่น้จ๊ะได้แล้วเราจะไปเอาบีนแบ็กกันหยิบคนละชิ้นค่ะแคทลีนด้วยนะ แคทเธอรีนจ้ะัอ้อ,อย่างนั้นแหละเราฝึกส่งตัวกันด้วยบีนแบกเรายกขาแล้วก็ส่งตัวให้ได้นะคะ<อ>แบบนี้เหรอหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ยังไงจ้าดีมากทำได้จริงจดีไหมากๆเลยนะวันนี้วันยอคะอย่างนี้แหละโนคิดว่าหนูทำได้ดีจริงๆยองโยคะทำให้เราได้ยืดกล้ามเนื้อแล้วฝึก่องตัวเราฝึกทำท่าต่างๆไม่แข่และขาแชรลอตเอานิ้วเท้าแตะหัวได้แล้วเก่งเลยนี่ส่วนลอยทำท่าเรือ เ่าจับข้อเท้าของเขาไว้เราจับข้อเท้าของเราไว้ไหนดูสิคุูจะทําได้ไหมอ่ายากจังเลยค่ะหนูทําไม่ได้นะแล้วจ้ายากจังเลยโอ้งั้นมาทําท่าผีเสื้อกันกระดกหัวเข่าขึ้นลงแบบนี้แต่เราอยู่บนพื้นนะในทำให้ครูดูสิจ๊ะเรากระพือปีกเหมือนผีเสื้อพับพับกระพือปีกแบบนี้สิคะดูสิทําได้ไหมอืมพับพับ ภาพภาพภาพภพพผีเสื้อสวยมากๆเลยดีมากเอาละค่ะใครจะมาตรงกลางคะแคทเทอรีนมานอนตรงนี้นะโอเคนะโอเคดูซิว่าเธอยังหายใจอยู่หรือเปล่าเรารับรู้ว่ากำลังหายใจอยู่เธอหายใจค่ะหลังคองนูขยับขึ้นขยับลง เราม้วนเสื้อเก็บกันเราเรียนยกขาเสร็จแล้วบ๊ายบาย วันหนึ่งณนดิแดนเทเลทับบี้เหล่าเทเลทับบี้ไม่มีใครว่างเลยไม่ว่างเลย ทิงกี้วิงกี้เดินเล่นกับกระเป๋าทิงกี้วิงกี้เดินเล่นกับกระเป๋าดิปซี่กำลังสวมหมวกเต้นรำดิปซี่กำลังสวมหมวกเต้นรำ ลาล่ากำลังเล่นลูกบอลอยู่ลาลา่าเบาและโพกำลังขี่สกูตเตอร์โผสกูตเตอร์ จัพ่อเริ่มเหนื่อยแล้วเฮ้ยพ่อเหนื่อยจังเฮ้ยฮ่าก็โอ้ oh. พ่อเหนื่อยแล้ว oh. เหนื่อยเหนื่อยเฮ้ยพ่อเลยจะไปนอน hey. พักผ่อนดีกว่าฮเฮ้ยพ่อพักฮะฮึบฮึ๊บเย้ฮึ๊บ 啊！哦。 Thank mm -hmm. you. ตื่นได้แล้ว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 ตื่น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 ได้แล้วตื่นได้แล้วตื่นได้แล้วหลังจากนอนพักแล้วโผรู้สึกดีขึ้นฮะพอดีขึ้นฮ่าฮึบ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลฮัลฮัลพอดีขึ้นฮัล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 เฮ้ นึ่งณดินแดนเทเลทับบี้เหล่าเทเลทับบี้ไม่มีใครว่างเลยไม่ว่างเ,เลยทิงกี้วิงกี้เดินเล่นกับกระเป๋าทิงกี้วิงกี้เดินเล่นกับกระเป๋า เด see, ็ซ <pre> ี <Philadelphia> ala, ่กำลังสวมหมวกเต้นรำเด็บซี่กำลังสวมหมวกเต้นรำลาล่ากำลังเล่นลูกบอลอยู่ลาล่าเบา ส่วนโพกกำลังขี่ส no กูตเตอร์อ no. ยู่พขี่สกูตเตอร์โอ้แย่จังโพรู้สึกเหนื่อยอีกแล้วพอเหนื่อยอีกแล้วฮ พ <icana> อเหนื่อยอีแล้วพอเลยจะกลับไปนอนพักอีกครั้งพักผ่อนดีกว่าพอไปพักเฮ้ Hi. Hi. Up. ตื่นได้แล้วตื่นได้แล้วตื่นได้แล้วตื่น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 ได้แล้วตื่นตื่นได้แล้วตื่นได้แล้วตื่นตื่นหลังจากได้พักอีกครั้งโหรู้สึกดีขึ้นมากๆฮพอดีขึ้นมากๆ หลังจากได้พ <Oh <my Christmas> ักอีกครั้ รู้สึกดีขึ้นมากมากเลย <c oughs> <c oughs> สนุกแล้วสิหมดเวลาสนุกแล้วสิหมดเวลาสนุกแล้วสิจ้ามาเมียจะเล่ไม่เอาวะบายบายทิงกี้วิงกี้บาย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 ดิปซี่บาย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 ลาลาบาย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 โพ เจ๊ะเอ๋เจ <g if ix> ๊ะเอ๋เจ๊ะเอ๋เจ๊ะเอ๋มามาบายบายทิงกี้วิงกี้บาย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 ดิปซี่ บายบายล่าล่าบาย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 พูบายบายตะวันลับขอบฟ้าเทเลทับี้บอกลาบายบาย